ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ มูลนิธิมิตรภาพไทย muslim เมตตาคือหัวใจของศาสนา ในทุกศาสนามีถ้อยคำเกี่ยวกับความดีงาม แต่ในอิสลามนั้น เมตตาคือหัวใจของทุกบทบัญญัติ อัลลอฮ์ทรงเรียกพระองค์ว่า อัลรอฮ์มาน และอัลรอฮีม แปลว่า ผู้ทรงเมตตาอย่างยิ่ง และผู้ทรงมีความเมตตาเสมอ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดก็กล่าวว่า ผู้ที่ไม่เมตตาผู้อื่น อัลลอฮ์ก็จะไม่เมตตาเขา hadees บทนี้ไม่เพียงเป็นคำสอน แต่เป็นทิศทางชีวิตของ muslim ทุกคน วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความเมตตาในอิสลาม ผ่านเรื่องราวง่ายๆ ที่งดงามในทุกวันของชีวิต ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเป็นตัวอย่างของหัวหน้าครอบครัวที่อ่อนโยน ท่านช่วยงานบ้าน ท่านเล่นกับเด็กๆ ท่านไม่เคยตะคอกใคร ไม่เคยตีภรรยาหรือเด็กแม้สักครั้งเดียว ท่านเคยกล่าวว่า คนที่ดีที่สุดคือคนที่ดีต่อครอบครัวของเขา การเมตตาในบ้านไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่ควรเริ่มจากคำพูดอ่อนโยน การให้อภัย การรับฟัง แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา บ้านที่มีเมตตาจะกลายเป็นร่มเงาแห่งความสงบ และจากครอบครัวเล็กๆ จะขยายเป็นสังคมที่งดงามตามหลักการอิสลาม อิสลามไม่จำกัดความเมตตาเฉพาะ muslim แต่เป็นความเมตตาต่อมนุษย์ทุกคน ท่านศาสนทูตลุกขึ้นยืน เมื่อมีศพของยิวเดินผ่าน มีผู้ถามท่านว่า เขาไม่ใช่ muslim นะครับ ท่านตอบว่า เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่หรือ นี่คือภาพของความเมตตาที่ไม่แบ่งเขาแบ่งเรา อิสลามสอนให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไปเยี่ยมคนป่วยไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร รักษาความยุติธรรม และจะไม่ดูหมิ่นผู้ใด เพราะทุกชีวิตมีศักดิ์ศรีและอัลลอฮ์ทรงรักผู้ทำความดีแก่เพื่อนมนุษย์ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดกล่าวว่า มีสตรีคนหนึ่งถูกอภัยโทษเพราะให้น้ำสุนัขที่กระหาย และอีกเรื่องหนึ่ง หญิงคนหนึ่งถูกลงโทษเพราะขังแมวไว้จนมันตาย สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีสิทธิ์ในความเมตตา muslim จึงควรให้อาหารสัตว์ ไม่ทารุณสัตว์ และไม่ทำให้สัตว์เจ็บโดยไม่จำเป็น และต้องดูแลสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงเหมือนดูแลอามานะห์ ความเมตตาเหล่านี้สะท้อนหัวใจของศาสนาว่า islam เป็นศาสนาแห่งความอ่อนโยนอย่างแท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่ากฎหมายislam เคร่งครัด แต่แท้จริงแล้ว พื้นฐานของกฎหมายคือความเมตตา ตัวอย่างเช่น เวลาให้ซะกาตก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของคนยากจน การละหมาดวันศุกร์มีบทคุตบะห์เตือนให้ดูแลสังคมอย่างยุติธรรม ในกฎหมายยังมีหลักอิซาน คือการทำดีที่สุด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทุกฝ่าย แม้กระทั่งการลงโทษในislam ก็ต้องยึดหลักเมตตา ห้ามกลั่นแกล้ง ห้ามอคติ และต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ถูกกระทบแม้เพียงน้อยนิด islam สอนว่า ร่างกายของเจ้ามีสิทธิ์เหนือเจ้า เป็นคำเตือนว่าการเมตตากับตนเองก็สำคัญไม่แพ้เมตตาผู้อื่น muslim ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่โทษตัวเองจนเกินเหตุ และให้อภัยกับตัวเองเมื่อทำสิ่งที่ผิดพลาด และหมั่นทำความดีเล็กๆ ที่เติมพลังให้กับหัวใจ เพราะคนที่เมตตาต่อตนเองจะสามารถเพิ่มความเมตตาแก่ผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้น ความเมตตาของislam ไม่ได้จำกัดแค่ครอบครัวหรือคนใกล้ตัว แต่แผ่ไปถึงเพื่อนมนุษย์ทุกศาสนา แม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กที่พูดไม่ได้ และยังรวมถึงการเมตตาต่อตัวเราเอง เมื่อหัวใจของเรามีเมตตา โลกทั้งใบก็จะสงบขึ้น และความเมตตาของอัลลอฮ์จะโอบล้อมเราเสมอ ความเมตตาคือแสงที่ทำให้หัวใจของมนุษย์อบอุ่นและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นในทุกๆวัน
سبحانك.